สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์เข้า True Money Wallet มาแนะนำ แอปนี้มีชื่อว่า Survey Time Survey Time เป็นแอปทำแบบสอบถามนะคะ ตัวนี้เมื่อก่อนไม่มีแอป เมื่อก่อนจะต้องทำผ่านเว็บ แล้วก็การจ่ายเงินของ Survey Time เมื่อก่อนจะจ่ายผ่าน paypal แต่ว่าตอนนี้ข่าวดีค่ะ เขาสามารถจ่ายเงินเข้า True Money Wallet ได้ ใครอยากจะสมัครทำแบบสอบถามรับเงินฟรีก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนตัวของนุชใช้ Android เนี่ย หน้าตาของ Android จะเป็นแบบนี้ ใครใช้ iOS ก็ไปพิมพ์ค้นหาตามนี้นะคะ แล้วลองกดสมัครดูนะ ส่วนการทำงานของแอป แอปนี้เป็นแอปทำแบบสอบถาม เวลามีแบบสอบถามเข้าก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ แล้ววิธีการทำแบบสอบถามก็คือให้เรากดตรงนี้ได้เลย นี่นะ กดตรงนี้เข้าไปแล้วก็ไปทำแบบสอบถามเอา ส่วน wallet ของเราหรือจำนวนเงินของเราจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือจำนวนเงินของเรา ในการถอนเงินเข้า True Money Wallet เขาจะถอนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้า เหรียญ แต่ว่าตอนนี้ของนนมีอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ เหรียญเอง ยังไม่สามารถกดถอนให้ดูได้ ขอสะสมยอดอีกหน่อยนึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสอนการถอนเงินให้นะคะ ส่วนการถอนเงินของแอปจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่า wallet wallet ตรงนี้ก็จะมี paypal Bitcoin True Money GrabMart แล้วก็ True Money เอ่อ True Money เนี่ยค่ะ การถอนเงินขั้นต่ำจะอยู่ที่ ห้า เหรียญ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จะประมาณนี้ ถามว่ามันถอนยากไหม คือถอนไม่ยาก เมื่อก่อนนะ ถอนไม่ยาก แล้วก็การจ่ายเงินก็ไม่ยากเหมือนกัน แต่ที่ยากก็คือการทำแบบสอบถาม เพราะว่าบางคนไม่ชอบนะ บางคนไม่ชอบทำแบบสอบถามก็จะรู้สึกว่ามันยาก มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยอยากจะทำ แต่ว่าส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวอย่างที่พี่พูดตลอด อย่างที่รุ้พูดตลอดเลยว่า ก็มัน มันทำแบบสอบถามมันง่ายไง มันไม่ต้องแนะนำเพื่อนอะเราก็สามารถ เอ่อ เราก็สามารถหาเงินเข้า เข้า wallet เราได้แบบฟรีๆนะคะ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่อยากหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ก็แนะนำแบบสอบถามดีกว่านะคะ ส่วนแอปเกมก็มีติดเครื่องไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำ Survey Time ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ